เสียออกเอ้ย ฝน ฝน ฝน
โอ้
ฝนจะได้มาแฮงแท้ ป๊าด พี่น้อง
กั้นมาโดนแล้วครับฝน
ฮะ
กั้นมาโดนแล้วครับ
ฝนกั้นมาโดนแล้ว
แม่นครับ บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วอยู่บ้านแพงครับ
ป๊าด พุ้นน่ะ บางทีละพี่น้อง ท่าพระได้นี่ อยู่ท่าพระได้ครับพี่น้อง ไปฮับจารย์ตุ้ม ฮับจารย์ตุ้ม แล้วก็สิพากันไปบุกร้านยายป่วงพี่น้อง
ครับ
นะครับ แต่ว่าฝนตกก็เลยเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ๋อ น้ำท่วมเลยลูกพี่
ตกแฮงกันระบายช้านะครับ
ระบายบ่ทัน พุ้นน่ะ น้ำท่วมแล้ว
โอ้
โอ้ พุ้นน่ะ มาครับเสี่ยออกครับ สิไปฮับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปฮับจารย์ตุ้มอยู่
อยู่
ปตท. ติ เออ ปั๊ม ปตท. เนาะ
ครับ
โอเค ไปสั่น อ๋อ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ฝนไหม
บ่เห็นฮอดทางเลยพี่น้องเอ้ย
ไปบุกร้านยายป่วงมื้อแรก มื้อเดียวคือฝนตกแฮงแท้เนาะ แน่นอนยายป่วงเอ้ย ขณะนี้เวลาเที่ยง 30 นาที
ครับ
นะครับ เที่ยงครึ่งพี่น้องครับเนี่ย ว่าเป็น 2 ทุ่มเนาะ
ครับ
บรรยากาศมืดก็คือเลย เอา ไป ไป เดินทางตลอดปลอดภัย ไปฮับจารย์ตุ้มก่อนพี่น้องครับบัดนี้ เสี่ยออกมาโหดแท้ ถนนมิตรภาพด้วยนี่
ครับ
ข้าพเจ้าครับ เจ้าเสียนุ่งบ่ ข้าพเจ้าครับนี่
ครับ
บ่เห็นเลย
ทางแรกหมดแล้วครับ
โอ้ ข้าพเจ้าครับ บ่เห็นนุ่งเลยบ่เสี่ย ป๊าด ฝนแม่พี่น้องเอ้ย
ครับ ฟ้ามัวดินนะครับ
เออ เอา จารย์ตุ้มอยู่จังไหนเนาะ ใครดอกอยู่ในปั๊มอยู่
ครับ
คนมาถ่ายอยู่ปั๊ม
ถ่ายอยู่ปั๊มหน้าเซเว่นว่าซั่น
ปูนเพื่อสิฮอด โอ้ น้ำไป โอ้โย โย
ผมว่ากั้นมาโดนแล้ว
ขับเร็วบ่ได้เลย อันตรายเลย
บ่ได้ครับ
โอ้น่ะ โอ้ย อันตราย อันตราย ค่อยไป ค่อยไป อ๋อเถอะ ข้างนอก ปุ๊บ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 เลยพี่น้อง นี่คือระหว่างการเดินทางนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องสู่คนทุกคนเด้อนะครับ สำหรับแฟนคลับ FC เฮานะครับ สิไปบุกร้านยายป่วงครับคลิปนี้
ครับ ตีท้ายครัวครับ
ตีท้ายครัวยายป่วง โอ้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  น้ำไหลๆ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย เด้อครับว่าการเดินทางนะครับ เสี่ยออกเพิ่นว่าคันแม่นให้ขับเองนี่บ่เห็นหุ่งแท้
นี่คงจะคุ้งแรก
เออ น้ำท่วมทั้งหน้านี่ ป๊าดโธ่
โอ้ย
ซูมมาทางหลังอย่ามาแฮงเด้อสู น้ำท่วมเด้อสู อย่ามาแฮงเด้อสู ซูมทางหลังเด้อ ใจเย็นเด้อสู <laughs> คันนี้ไปบ่ได้ ได้โหลดเตี้ยหลายอะ
ตะกี้ 8 ปีขึ้นหลัง
เป็นแนวไหน
น้ำท่วมบ้านไผ่ครับ
8 ปีขึ้นหลัง
ครับ ช่วงแก้มลิงแตก
เนี่ย ติดไฟแดงละบาดเนี่ย อ้าว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวฮอดปั๊มไปฮับจารย์ตุ้มจังว่ากันพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ คลิปนี้เริ่มต้นหัวคลิปว่าฝนตกแฮงครับพี่น้อง
ครับ
โอเค เดี๋ยวเข้าปั๊มไปฮับจารย์ตุ้มครับ นี่น้ำท่วมละบาดนี่ ใส่ละจารย์ตุ้มอยู่ใส่ละ
หน้าเซเว่นว่าซั่นครับ
ว่า ไปสั่น เข้าไปเบิ่งดูเฮา เติมน้ำมัน ว่าสิเติมน้ำมันจักคราวก่อนได้นี่ เดี๋ยวไปฮับเพิ่นก่อนเนาะ
ครับ
ญาติเพิ่นถ่าฮับก่อนจะมาเติมน้ำมัน ไปฮับคนก่อนค่อยกลับมาเติมน้ำมัน ป๊าด ฝนตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ย ใส่ล่ะ พุ้นวะ โอ้ ปาด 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 ซ้ายล่ะคน โอ้ นั่นนี่ยืนอยู่นะ <laughs> ยืนกอดเอิกจังแกะอยู่แหม <laughs> เห็นปะ <laughs> ยิ้มใส่แล้วเว้ย
มาแล้ว มาแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ ว่าซั่นวะ แล่นตากฝนมาแล้วบัด ถอดเกิบแล้วพี่น้อง ถอดเกิบแล้ว ใส่ล่ะ เว้ย บังเสาเว้ย คนบังเสาอยู่ ก้มงอมเงียอยู่พี่น้องเอ้ย มา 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 โอ้ โอ้ ฟ้าเหลี่ยมได้นี่
วันจันทร์ดำเหยียบกระเดียง
แต่ผู้เฒ่าเนี่ย ปิดโทรศัพท์แน่เลยผู้เฒ่า ฟ้าฮ้องเอาซั่น ปิดโทรศัพท์ซะแม่เลยได้ผู้เฒ่านะ มา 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 เบิ่งบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย ธรรมดาได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ใส่กระเป๋าไป โอ้ย เจ้าคิดผิดแล้ว
เอา
ใส่กระเป๋าไปนะ
เอาสิ ขึ้นหน้าขึ้นหลัง เอาขึ้นหลัง เอา มา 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 โอ้ ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ฝนตกค่ำหัว เออ
น้ำท่วมปั๊มเอารถ
มันจะได้ไปปลูกกัน ไปปลูกบ้านยายปวงก็เป็นจังซี่ซะนี่
เอา
โอ้ ซุ่มเย็นโพดจนท่วมแม่ ขับรถมาคอยตอนมาก็บอกแม่ ออกว่าคันคอยขับนี่ต่ำแท้เพิ่นว่า เออ
โอ้ย อยู่บนตกแฮงครับ
ตกแฮงอยู่ไสก็ตกแฮงอยู่นี่ก็แฮงกันเลยเดี๋ยวนี้
น้ำท่วมเลยเด้ น้ำหนทางนี่
ไปสั่น ออกเดินทางต่อ พ้อกันบ้านยายปวงพี่น้อง ไปคลิปนี้ลุยลุยลุย เติมน้ำมันก่อน ปาด คนละประเทศเลยพี่น้องเอ้ย ปาด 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 คนละประเทศเลย บาดบ่ฮอดร้านยายปวง
แดดแดด
แดดแดงแดดแดงแดด ว่าหันฝนตกใส่ล่ะ ใส่ละร้านเพิ่น ใส่ละออก ร้านปวงตีมเปิ้มนี่บ่ บ่แม่นติ แหม อยู่ใส่ละบาด ใส่ละร้านบ่เนี่ย
มันลงนอกพุ่นครับ
ฮะ อ้าว GPS มาสุดอยู่นี่แหม ใส่ละพี่น้อง ร้านยายปวงพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำหายากคักเนาะ เห็นแล้วอ่ะ เห็นแล้ว
เอา เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เนี่ย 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 เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย ฝนตก
ทำเลดีขนาด
มา เอาไปเบิ่งดู เห็นแล้ว นี่บ่ ร้านปวงตีนเปิ้นกลางทุ่ง
ครับ
ปวงตีนเปิ้นกลางทุ่งนา โอ้ย ตาย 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 เอารถผู้ใด รถครูดอนน่ะ รถครูวี่ยายดอนตัวนี้
ครับ
โอ้ เอาฝนมานำก้นมาได้นี่ แล่นำก้นมานี่แม่
โอ้ย
เออ โอ้ย เพื่อสิฮอด ไป เออ ไปพี่น้องฮอดแล้วครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้ เออ โอ้ยปลาแห้งเปียกเบิดแล้วเนาะปลาแห้งนี่เนาะ ปลาแห้งพี่
สลัดน้ำออกแล้วก็แล้ว
สลัดน้ำออกแล้วไปสั่น โอ้ยน้ำหายากคักเว้ยนายคนเด้ เอามาจากไหนล่ะดอนแม่ดอนวี่นี่มาแต่ไสได้ดอนวี่เนี่ย ป้าดสวัสดีค่ะ
มาแต่มื้อเช้านี่แหละ
โอ้มาแต่เมื่อเช้า นอนอยู่พี่เตี่ย
บ่ นอนตื่นแล้วยังบ่ได้นอนหรอกว่า มื้อเช้าเนี่ยมาแล้วก็ยังมาบ่ายนั่นที่น้อยซ้อมบ่ายสองยังสิกลับซะดิ
โอ้ โอเคครับ พอดีล่ะสิมากินตำบักหุ่งกินข้าวกินน้ำกันนี่ล่ะพี่น้องว่าแต่มาฮอดมาเห็นครูดอนอยู่นี่พอดี
ไปก็สิกลับเที่ยงกันไปเที่ยงกันมา
เจ้าครับข่อยมาฮอดแม่นบ่นี่โอเค
ไปที่กำลังสิกลับไปที่ไปซ้อมนิดหน่อย2 โมงกว่า
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้า พูดน่ะเบิ่งดูแม่ครัวเพิ่น เป็นจังได๋ก็ร้านนี่
เมียนศพกัน
โอ้ย ผู้ใดมาปาดศพที่ไว้นำหมู่นี่ศพไก่หรือศพเป็ด เอาอันปลาแห้งพี่สาวโคราชฝากมาให้เนี่ย เออเพิ่นฝากมา3ถุงหายไปถุงหนึ่งว่ะ เพิ่นฝากมา3ถุงหายถุงหนึ่ง
ปลาแห้งหรือปลาเปียกตัวเนี่ย
ปลาเปียกตัวฝนตกยังว่าตกบักแห้งเนี่ย
โอ้ย
ว่าฝากให้ยายปวงเด้อ3ถุงว่าหายไปถุงหนึ่งแม่ ว่าเอาไปทอดบ่เฮือใดบ่เนี่ย
ย่างอยู่
ตาดผู้ใดผู้ตำบักหุ่งก็ดีมา
เออโอเคเอา
เอาปลาไปนี่
เอาปลาให้เรา
ผู้น่ะ ผู้ตำบักหุ่งแม่ป้าดหอมห่วยๆเลย ผู้ดอนก็สิเมื่อพอดีสวนทางกันนะบ่เป็นหยัง
นิดหน่อยไป2 โมง
โอเคครับ
2 โมงครึ่งเหมือนสิฮอด
ครับผม ผู้น่ะ
ปล่อยปลาหัว
สูแนวสูอันตัวนี้เครื่องปรุงเครื่องอะไรเพิ่นนี่โอ้คักคักคัก
ปลาอบโอ่ง
แซ่บปลาอบง ปาดโถ เพิ่นบอกโอ่งอยู่ทางหน้าบ่ยาย
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ระวังงูด้วยเนี่ย
ว้าย สร้างว่าเถอะอย่ามาหาตัวเด้อขอตัวหน่อยขอตัวหน่อย <laughs> ขอตัวหน่อยงูงูงูโอ้ลูกค้าหลายอยู่ตัวนี้ พี่น้องเพิ่นมาหลายขนาดเลย
องค์ใบนี้ขายจักบาทครับ
อ่ะเปิดว่าขนาดลูกพี่เขาทั้งพุ่นเขาทั้งพุ่นโอ้ยเขาทางมันง่ายเนี่ยโถเว้ย วงไปนี่ขายจักบาทครับเปอร์เซ็นต์ว่า
ปูเด้อ
อ้าวเหลือ3ตัว
เหลือสามตัว
3ตัวสุดท้ายปลาอบโอ่ง
โอ้ยอย่างดี
เหลือ3ตัวสุดท้ายเหมาเหมาเหมาว่าสันได้พวงแล้ววะ เนี่ยตำบักหุ่งปลาเผา ปลาเถอะ ส้มตำยายปวง เนี่ย มาถึงแล้วร้านยายปวง มาถ่ายรูปจักบาทได้เนี่ย นี่มันยืนข้างรูปแล้วเนี่ย เออ
พวง
ใช่ล่ะ เห็นบ่นี่1 2 3โอเค thank you กินหยังเฮาบัดนี่ นั่น ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้ามาหลาย คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ โอ้ย หมั่นยืน หมั่นยืน แข็งแรง แข็งแรงคุณยาย ย่างเล่นอยู่นำร้านนี่บ่
ย่างนำนี่แหละ
เออ ย่างนำอยู่นี่แล้วยายเนาะ เนี่ย ออกกำลังกายแข็งแรงตัวละคุณยาย
ไปไกลบ่ได้ดอก คนกับทางรถ
ครับผม มาเยี่ยมมายาม มาเล่นนำ
อยู่ไสล่ะ
อยู่หมอลำนำกันนี่ล่ะ
จังว่าอยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่เนี่ยบ้านแพงเนี่ย โกสุมเนี่ย แต่ว่าผมน่ะอยู่อุบล คนอุบล ครับ ยายนั่งเฝ้าร้าน ย่างเล่นอยู่นำหมู่นี่ ออกกำลังกายเนาะยายเนาะ ครับ จ้า แข็งแรง แข็งแรงเด้ออีแม่เด้อ
เขา
ครับ สุขภาพแข็งแรง
ไปหับมา
เขาไปหับมาเล่นนำ
เออ
เป็นคุณยายนะครับ นี่ล่ะ คุณแม่ยายปวง เพราะว่ายายปวงเพิ่นก็ดูแลแม่นี่ล่ะ จังว่าเปิดร้านเปิดหยัง ยามว่างก็ไปลำจังซี่ล่ะ อีแม่เรายังแข็งแรงอยู่ตัวยายปวงเนี่ย
บ่เป็นหยังจักอย่าง
น่ะ โอ้ยายปวง แม่เราแข็งแรงกะดอแม่ นั่น เราเฒ่า เราเฒ่า เอาอาจารย์ สวัสดีครับ โอ้ มากับยายดอน มากับยายดอนเตี่ย โอ้ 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 ครับ ครับ
เด็กน้อยไว้กำลังสิกลับ
โอ้ สิได้ไปสอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เด้อครับ
มื้อนี้เขาแต่บ่ฮอด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ภารกิจ ภารกิจ
ครับ
ครับ พุ่นยายดอนกล้วยไปรถแล้วพุ่น ไป เดินทางตลอดปลอดภัย กินข้าวแล้วก็สิกลับคือกันเลยนี่ก็ดี
เอาบ่
เอา
นึกใส่หน้าผากมัน มันจึงถือ
เอา แม่ค้าจะได้มาว่าจังซั่น ดึกใส่หน้าผากลูกค้าแล้วบัดนี้
เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งนี่ ไฟแช็กอยู่ในกระเป๋าข่อยนี่ จักมื้อหนึ่งนี่
ตำเลยบ่
หันกล้องไปดูหน่อย
ตำเทียเดียวได้นี่
ตำไปหาเลยบ่
ตำเทียเดียวได้นี่ครับ น้องพอไหล
เอา ว่ากันไปครับผม ไปจ้า เดี๋ยวน้ำก้นไป กินข้าวกินน้ำคุยกับยายปวงก่อน จะข้าว โอ้ย แม่เราละแข็งแรงกะดอเนาะแม่เนาะ แข็งแรงกะดอ แล่นกะได้ เพิ่นว่าจัก แต่ว่าหังขี้คร้านแล่นแล้วว่า ย่างเอาเนาะแม่เนาะ นี่ ตัวนี้บ่ตัวซอยนั่น นี่บ่ตัวซอยพยุง ตัวนี้บ่ ย่ามไปไสมาไสกับตัวนี้เนาะ
ไปเที่ยวบ่ได้
ครับแม่ ต้อง นี่เนาะ ตัวนี้จังไปเนาะ
มันไปจังซี่ก็ต้องเด็กไว้
ครับผม
เอาออกไปถิ่มกัน
เออ โอ้ย ออก ออก ออกมาแม่ออก โอ้ พูดอยู่บนเตะ ปลาแห้ง ปลาแห้ง แฟนคลับ FC พี่สาวโคราชเพิ่นฝากมาให้สามถุงหมดเด้ แต่ว่าออกเอาไปทอดละถุงหนึ่ง ก็เลยเหลือสอง
ให้แม่บ่ล่ะ
เออ นั่นได้หอยอยู่นั่น เอามาให้แล้ว ให้ยายปวงไว้แล้ว พู้นน่ะ พู้นหอยอยู่พู้น
ปลาหยังอ่ะ
ปลาแห้งเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งซะนะ ปลาหยังแล้ววะ เอามาให้เบิ่งแหน่แล้ววะ ปลาแห้ง ตำป่นเนาะ ตำป่นเนาะ เนี่ย แข้วบ่มีตำป่นเอา
ตำป่นแล้ว
แม่น เนี่ย ปลาขาวสอย
โอ้ ปลาขาวสอย
ปลาเขื่อนลำปาว
อยู่ลำปาวพุ้นติ
เขื่อนลำปาวสั่งมา เอามาขาย พี่น้องเพิ่นก็เลยซื้ออะไรก็เลยเอามาฝาก เพิ่นว่าฝากยายป่วงแหน่ เพิ่นว่าก็เลยเอามาให้แม่นำ
ถุงเท่าไหร่ล่ะ
ถุงละ 100 เออ อันนี้เอามาต้อน เอามาต้อน พี่น้องเพิ่นซื้อให้ เออ
หวัดดี หวัดดี
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณยาย นะครับ เอา
ที่เจ้าฝากเอา ตำไว้
ปิ้งดีๆ แล้วก็ตำ
ตำมูนๆ แล้วก็ตำ ตัดนั่นนะ แล้วก็ตักออกมา
บ่ายข้าว
มัดมันนั่นบ่ เอามาอัน
ใส่ข้าวเจ้าบ่
เอามามันสองน้ำนะ
โอ้ มาส่งน้ำ ป่น
ป่น
โอ้ ใส่น้ำฮ้อนป่นเอาจั่งซี้บ่ยาย ครับ ข้าวจ้ำบ่บาดเนี่ย กินข้าวเจ้าหรือกินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวก็กิน ข้าวเจ้าก็กิน
โอ้ ครับ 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 เอา เอา
เป็นหยัง เป็นหยังอยู่ไส
เอา แข็งแรงอยู่ดอกอีแม่ข่อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ย่างได้ เหาะเหินเดินสะดวก คักหลาย คักหลายอีแม่เนาะ เอา หมั่นยืน หมั่นยืนเด้อแม่เด้อ โฮมโพโฮมไซของลูกของเต้า นะครับ สิพากันกินข้าวได้บัดเนี่ย สิพากันกินข้าวก่อนเด้อ หัวแต่มาฮอด
หัวแต่มาฮอดติ
จ้า
ไปหา
ครับแม่ครับ ครับผม ครับผม มา มา บาดนี้ นี่ละ กินตำบักหุ่งปลาเผานี่ละแม่ ให้ยายป่วงเพิ่นเฮ็ดให้ลูกค้าเพิ่นแล้วก่อน เอ้า นั่งเฮาบาดนี้ ใส่ล่ะ น้ำโค้กจัดการมาแม่ ลูกพี่ เออ น้ำโค้กน้ำแข็ง หาบริการเจ้าของเราได้ ยายป่วงเราบ่สนใจนำได้หั่น เราเอิ้นมาแล้ว เราบ่สนใจนำเด้อ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศในร้านนะครับ หม่องจอดรถจอดลาก็กว้างขวางนะครับ พุ้นนะ จอดได้หลายคันนะครับ ทางนี้ก็เป็นฮ้านที่เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ้นละนะครับ พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งในคลิปได้หยังเราสิเห็นเรื่อยๆ นะครับ ร้านนี้นะครับ
พี่ พี่ พี่
เนี่ย
เนี่ย
ยัง
สดๆ
ยังสด
ปลาครับ
โอ้ สดๆ เลย
ครับ
เราให้เซ็นบ่ซั่น
โอ้ มันคนละสูตร
ว่า อ้าว โอเค ขอบคุณหลายๆ เอาซ้ำนี่ละ มาฮอดแล้วพี่น้อง สิกินข้าวละบาดนี่ ไปสิไลฟ์สดก็ไลฟ์ ขอจบคลิปซ้ำนี่ละนะครับ ฮอดร้านยายป่วงแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ คุยกับคุณยายว่างั้น นั่นครับ ขอบคุณครับ